สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับโปรแกรม Blockly นะคะ โปรแกรม Blockly เป็น block programming นะคะจากแนวคิดสู่การเขียนโปรแกรมด้วย Blockly ตามขั้นตอนวิธีที่ออกแบบ ข้อมูลที่ครู ได้มาที่ ข้อมูลการสอนนะคะครูได้มาจากสสวทนะคะ Blockly เป็นระบบที่พัฒนาโดย Google เพื่อเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้หรือทดสอบขั้นตอนวิธี แนวคิดการเขียนโปรแกรมหรือฝึกการเรียนโปรแกรม อย่างเช่น โปรแกรม Scratch นะคะ Microbit Kidbyte Code.org KBIDE และก็โปรแกรม mBlock นะคะ Blockly เป็นระบบที่พัฒนาโดย Google เพื่อเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้หรือทดสอบขั้นตอนวิธี แนวคิดการเขียนโปรแกรมหรือการฝึกการเขียนโปรแกรม มีจุดประสงค์ให้ง่ายต่อการเรียนรู้ ที่นำไปสู่การเขียนโปรแกรมที่ชำนาญมากยิ่งขึ้นนะคะผู้สอนที่สามารถพัฒนาเป็นสื่อการเรียนการสอนได้นะคะ ก็เข้าไปที่ developer google.com นะคะ Blockly Guide นะคะ มันจะรองรับเว็บ Android และ iOS ด้วยนะคะ ในการที่เราจะเขียน โปรแกรมนะคะ เราก็ต้องมาวิเคราะห์ปัญหา ว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะ และเราก็มาออกแบบขั้นตอนวิธีหรืออัลกอริทึมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้โปรแกรมเขียน ในที่นี้เราก็ใช้โปรแกรม Blockly แสดงการแก้ปัญหา นะคะ เมื่อเราเขียนโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะตรวจหาข้อผิดพลาดนะคะ หรือบั๊กนั่นเองนะคะ ถ้าหากเราเจอบั๊กหรือข้อผิดพลาดเนี่ย เราก็ต้องกลับไปดูที่การเขียนโปรแกรมนะคะ ว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหนนะคะ แล้วกลับไปแก้ไข แต่ถ้า เมื่อตรวจเช็คแล้วการเขียนโปรแกรมไม่มีปัญหาเนี่ย เราก็ต้องกลับไปดูที่ขั้นตอน อัลกอริทึมนะคะ ว่าเรา ออกแบบขั้นตอนผิดพลาดตรงไหน แต่ถ้าหาก ตรวจสอบแล้วนะคะ มันยังแก้ปัญหาไม่ได้อีกนะคะ เราก็ต้องกลับไปถึงขั้นตอนแรกเลย ไปที่ขั้นตอน วิเคราะห์ปัญหาว่าเราได้วิเคราะห์ได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ ในการทดลองเขียนโปรแกรมจากขั้นตอนวิธีด้วย Blockly นะคะ จะเขียนได้ที่เว็บไซต์ blockly.programming.ing.ts มันก็จะมีวิธีการเขียนโปรแกรมด้วย Blockly นะคะ เป็นกิจกรรมฝึกพัฒนาการออกแบบขั้นตอนวิธี อย่างเช่นครูเคยได้ไลฟ์สอนไปแล้วนะคะ ในการกำหนดทดลองเขียนตัวแปร สรุปแล้ว รู้จัก Blockly และเครื่องมือที่ใช้ในการฝึกแก้ปัญหาด้วย Blockly นะคะ แล้วก็ออกแบบขั้นตอนวิธี แล้วนำไปแก้ปัญหาด้วย Blockly หากเกิดข้อผิดพลาดในการแก้ปัญหา อาจต้องตรวจสอบโปรแกรมอีกครั้ง หรือย้อนไปตรวจสอบอัลกอริทึม หรือวิเคราะห์ปัญหาใหม่ วันนี้ก็จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ